เป็นไรคะ น้องไม่สบายเหรอคะ น้องมน น้องเป็นอะไรคะ ทำไมน้องไปเอายามาดูเปียกหมดเลยค่ะ มีแต่น้ำลาย น้องมนไปหยิบมาทำไมคะ น้องมีไข้เหรอคะ เนี่ยฟ้าทลายโจรขมๆนะ น้องจะกินเหรอ เนี่ย เอามาทำไมคะ ไปเก็บที่เดิมให้คุณแม่ป่ะ น้องมน เอามาแล้วเอาไปเก็บ คุณแม่ไม่ว่าค่ะ เอามาแล้วเอาไปเก็บป่ะ กินยาเสร็จแล้วเอาไปเก็บป่ะ กินไหม ถ้ากินแม่จะแกะให้ งั้นน้องมนเอามาทำไมคะ เนี่ย เอามาทำไมคะ คุณแม่ไม่ได้ว่าครับ ดูทำหน้า อากาศร้อนแล้วไม่สบายเหรอลูก หืม เป็นร้อนในหรือเปล่าคะ จะกินแก้ร้อนในเหรอคะ น้องมนครับ คุณแม่คุยด้วยแล้วนิ่งเฉย คุณแม่ไม่ได้ว่าครับ แต่ถ้าน้องมนไปหยิบยามากินเองมันอันตรายรู้ไหมครับ รู้ไหมครับ อ่านฉลากยาออกเหรอคะว่ามันแก้อะไร ฮะ หนูอ่านออกเหรอลูก คุณแม่ขอคืนนะ อันนี้ไม่ใช่ของหมา คุณแม่ขอคืนนะคะ ได้ไหมคะ ขอคืนนะคะ